ชั่ววันดีวันชั่วอยู่อย่างนี้ ก็ฝากไว้อยากให้เน้นหนักภาคปฏิบัติตามคำของพระพุทธเจ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาพินาศเพราะฉะนั้นอยากให้โลกมีความร่มเย็นเป็นสุขให้ศีลธรรมกลับมา โดยเฉพาะอย่างวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันพระ ควรที่จะเข้าวัดปราบโรคโควิดก็คือ ทานศีลภาวนาภาวนา ตัวนี้จะปราบเพราะโรคโควิดเข้าไม่ถึงใจ การภาวนาคือรักษาใจยารักษาใจคืออานาปานุสติคือลมเข้าลมออกไม่ได้เสื้อ ทำไมทำยาก จิตใจไม่อยากจิตใจเอิบอาบไปด้วยกิเลสไม่อยากให้ทำไม่อยากให้ทำบุญอยากให้แต่ทำบาป ทำบาปคืออะไรรักโลกทำบุญคืออะไรสงบ ดูลมหายใจเข้าหายใจออก นั่นก็มีอยู่แค่นั้นโดยเฉพาะพิธีวันนี้ก็คงไม่มีอะไร มีแต่ออกตนญาติโยมลูกหลานมีจิตศรัทธาถวายจตุปัจจัยสิ่งของแก่พระเจ้าพระสงฆ์แล้วก็ให้ศีลให้พร ก็คงจะเป็นการฉลองไปในตัว ด้วยอำนาจบุญกุศลพระเจ้าพระสงฆ์ตลอดตั้งออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องเจ้าหน้าที่ทางบ้านเมืองก็ดีได้เสียสละมารวมกันแสดงออกซึ่งความดีอกดีใจเป็นบุญกุศลบุญกุศลพวกเราได้ทำแล้วนี้บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกอันนี้ก็จงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องเจ้าหน้าที่ก็ดีตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ก็ดีจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจ เดินทางไปไหนมาไหนด้วยความสะดวกสบายตลอดปลอดภัยนึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็จงสำเร็จจงสำเร็จสมดังความปรารถนาจงทุกสิ่งทุกประการเทอญ โยมจากคารวะก็ทำได้ เห็นแม่ชีก็เตรียมดอกไม้กันเยอะแยะ หรือชาวบ้านไหนๆก็ ไหว้สักการะสุดท้ายก็จะ เป็นการให้ เจ้าคณะจังหวัดจะให้พร
อ้าว นิมนต์ พระเจ้าพระสงฆ์ยังไม่ได้ถวายนะมา
ครับกราบขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับในพิธีที่เป็นมหามงคลยิ่งในวันนี้ถ้าพวกเราไม่ได้คารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็คงจะไม่สมบูรณ์นะครับในวันนี้มีญาติธรรมวัดจากหลายๆวัดนะครับได้มาน้อมบูชาคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ได้นำต้นดอกเงินมาร่วมถวายด้วยนะครับก็ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลังจากคารวะแล้วพวกเราก็จะน้อมบูชาคุณด้วยต้นดอกไม้เงินที่ ต่างๆได้นำมานะครับขอ จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยนะครับในโอกาสนี้นะครับผมขอทำหน้าที่นะครับเป็น ครับขอโอกาส ครับกราบนิมนต์นะครับพระเดช
สาธุตั้งใจ กราบขอ ถวายสักการะพระเดชพระคุณหลวงปู่วันนี้ถือว่าเป็นวันมงคลอย่างสูงยิ่ง ได้รับพระเมตตาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ สมณศักดิ์พัดยศ หลวงปู่พาดไป5 ชั้นเลยนะไม่ใช่ธรรมดา ชั้นเอกชั้นพิเศษชั้นพาดไปตั้ง5 ชั้นเลยหลวงปู่ขึ้นเป็นชั้นลาดเลย เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นมหากุศลเป็นบารมีของหลวงปู่เพราะฉะนั้นวันนี้ลูกหลานขอโอกาส ถวายสักการะหลวงปู่ กราบเดี๋ยว ครับ เอาวันนโมพร้อมกันเนอะ หันโม
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มหา เทเรปมาเต นะ ภาวะ ตโยนะกตัง สัพพังอัปปราทังขมาตุโน ภันเต มหาเทเรปมาเตนะ ภาวะ ตโย ตัง สัพพังอัปปราทัง เต เทเรปมาเตนะ ภาวะ ตเยนะกตัง สัพพังอัปปราทังขมาตุโน ภันเต
อหังกมามิตยาหิติเมวมิตบัง
ธ รรมะ เต
เอวังโหตุเอวังโหตุโยจะปุเปตปมัตติตวาปัตตาโตนะปมัตตติโตมังโลกังปภาเตติอภ มุตโตวจันติมายัสสะปะปังกตังกัมมังกุสเลนะปะหิยติโสมังโลกังปปาเทติอภามุตโตวจันติมาอภิวาทนาสีริตนิจังวุฒาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวทานเต อายุวันโนสุขังภะลั
สาธุ
ง ก็ถือว่าได้ รับด้วยได้ฉลองด้วย เป็นว่างานทั้งหลายทั้งปวงที่เตรียมมาก็สำเร็จลุล่วง พวกกระเป๋าพวกอะไรของที่ระลึกของชำร่วยก็แจกญาติโยมด้วย ไม่รู้ว่าออกทางไหน เอาให้ญาติโยม
เชิญญาติโยมแต่ละวัด
จตุปัจจัยในสัมมาคารวะท่านนี้ทั้งพวกคณะแม่ชีออกตนญาติโยมทั้งใกล้ทั้งไกลรวมเข้ามาแล้ว 112,898 บาท
สาธุ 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 อนุโมทามิ
เด้อแจกสิ่งแจกของเด้อ
อ้าวมาเด้อบาดนี้เด้อผู้ใดได้รับของ อ้าว ผู้อยู่ไกลรับเด้อบาดนี้
กระเป๋ากระเป๋าเด้อ ขอบคุณญาติโยมทุกท่านญาติพี่น้อง
เข้าแถวนะครับ เข้าแถวนะครับเรียงนะครับเรียงลำดับเลยนะครับ
ทางแม่ชีทางโน้นด้วยกระเป๋า